สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับนะ นัท KC2 นะครับ ก็มีคนถามมานะครับนะในคอมมูว่าใส่นาฬิกาโจมตีหรือนาฬิกาฟื้นฟูดีไรเดนนะครับนะเดี๋ยวว่าผมขอเคลียร์อย่างนี้ก่อนนะครับนะว่าคุณจริงๆคุณจะใส่อะไรก็ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ขอให้คุณมีค่าฟื้นฟูพลังงาน Energy Recharge เนี่ยอยู่ที่ 220 บวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อาวุธประจำตัวหรืออาวุธอื่นๆนะไรเดนมันวนทันนะครับต้องเคลียร์อย่างนี้ก่อนนะคำถามต่อมานะครับคือความคุ้มค่านะครับในการใส่นาฬิกาฟื้นฟูหรือว่านาฬิกาโจมตีเนี่ยมันแรงกว่ากันยังไงนะครับนะเริ่มต้นเนี่ยให้มาดูที่ stat ไรเดนผมตอนนี้ก่อนนะครับนะเป็นบิวนี้นะครับ ผมขออนุญาตคิดเปอร์เซ็นต์จากเว็บนี้นะครับนะเพราะว่ามันคำนวณตรงนะครับนะคำนวณได้ error น้อยนะครับ ก็ไรเดนบิวที่ผมโชว์อยู่นี่ก็คือ 76 อัตราคี 76.5 ความแรงคี 152.6 นะครับมีค่าฟื้นฟูพลังงาน อันนี้ต้องหักออกอีก 30 นะ ก็คือ 223 เพราะว่ามันบวก perk อาวุธเข้าไปแล้วนะครับนะบวก passive ของอาวุธเข้าไปแล้วนะครับนะประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าทีมเนี่ยก็คือเป็นทีม overload นะครับนะผมใส่ buff ไปเรียบร้อยนะทุกอย่างนะ มันจะปาดได้ถ้าคุณดูในคลิปผมเนี่ย มันก็จะปาดประมาณ 440,000 ใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าเว็บนี้มันคำนวณได้เท่าไหร่นะครับมันก็คำนวณได้ 440,000 นะครับเนาะประมาณ 440,000 เลยแหละเป๊ะคือเป๊ะเลยอ่ะเนาะคุณไปดูที่ผมปาดก็ได้นะครับเรามาปาดได้ 440,000 นะทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนจากนาฬิกานะครับโจมตีนะครับนาฬิกาเปอร์เซ็นต์โจมตีเป็นฟื้นฟูพลังงานปุ๊บมีนาฬิกา ER นะครับเซฟเป็นไง มันปาดแรงขึ้นกว่าเดิม ประมาณ 12,000 นะครับเนาะประมาณ 452,200 นะ ประมาณ 11,000 กว่าๆเกือบ 12,000 นะครับนะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นนาฬิกาฟื้นฟูใน stat เดียวกันเนี่ย แล้วมันแรงกว่า นะครับมันแรงกว่าเดิมแค่ 12,000 ประมาณ 12,000 11,000 กว่าเกือบ 12,000 เนี่ยผมไม่เปลี่ยน นะครับนะ เรามาลองเทียบดูนะครับนะว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวก่อน กดเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวอันนี้ 452199 นะเดี๋ยวขออนุญาตผมจำตัวเลขในการโจมตีไม่ได้นะ ในการโจมตี 440612 นะครับนะ โอเค ก็เอา 452199 ลบ 440612 นะผลต่างก็คือ 11,587 นะที่มันแรงกว่า damage นะครับนะ โอเคนะครับนะ จริงๆทำอย่างนี้เลยก็ได้นะ จับ 452199 นะครับหาร 440612 นะครับ นะมันแรงกว่าอยู่ประมาณเนี่ย 2.6% นะครับเนาะประมาณนี้นะตามทันไหมตรงนี้ <laughs> ตามทันไหมนะครับ ตะกี้มันเท่าไหร่มันอยู่คิดอย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะตามไม่ทันบันเน็ตตะยาง ลบ 440612มันได้เท่านี้นะ 11587 นะ 1587 นะครับหารกับ 440 แรงกว่าเดิมอ่ะแรงกว่าเดิม 2.6% ก็ต้องเทียบกับตัวเลขเดิมนะครับว่าไอ้ตัวเลขที่มันแรงกว่าเนี่ยเมื่อบรรเนตตยางเทียบกับตัวเลขเดิมมันคือกี่เปอร์เซ็นต์ คูณ100มันก็คือ 2.629 มันแรงกว่าเดิม 2.6% กว่าเท่านั้นเองนะครับผมก็เลย มันไม่คุ้มที่จะฟาร์มต่อแล้วไปเปลี่ยนเป็นนาฬิกาฟื้นฟูพลังงานนะครับเนาะ ถามว่ามันมีปัญหาเรื่องฟื้นฟูไหมไม่มีครับนะยิ่งถือหอกประจำตัวยิ่งได้โบนัสฟื้นฟูเพิ่มอีก นะครับนะเล่นจริงก็ประมาณ250กว่าเลยนะครับฟื้นฟูไม่มีปัญหาลองเล่นแล้วนะครับนะไปดูในคลิปเก่าๆผมได้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าผมก็เกือบลืมเลย ถ้าเกิดเราใช้อาวุธประจำตัว นะครับ ขัด5นะ ขัด5นะ โอเคนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนไรเดนไปเลยนะเป็นให้มันสุดไปเลยนะครับ เป็น C3 อาวุธประจำตัวขัด5ปาด600,000นะครับนะประมาณ602,042นะ242ประมาณ600,242นะครับ นะ อันนี้คือนาฬิกาโจมตีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นนาฬิกาฟื้นฟูนะครับ ปุ๊บ 620,011นะครับ เอามาคำนวณนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 600,242นะ ประมาณ 3.29% นะครับนะ โอเคนะ มันก็ไม่ต่างกันมากอยู่ดีถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น สำหรับผมนะครับก็ ใส่นาฬิกาอะไรก็ได้นะถ้าคุณทำฟื้นฟูเกิน220ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ นะ ยิ่งหอกประจำตัวยิ่งมีฟื้นฟูเพิ่มอีกตอนเล่นจริงอีก30ตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับนะ เพิ่มอีก 30% ก็เป็น250สบายครับเหลือๆโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นี้ เดี๋ยวผมขึ้นสแตททีมรวมมาให้นะครับนะ โอเคสวัสดีครับ